วันนี้ยังประเมินอะไรไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งคนที่รักนายกทักษิณก็แห่ไปให้กำลังใจกัน นะครับมากมายทีเดียว 17 ปีไปอยู่ต่างประเทศถ้าไม่ใช่คนชื่อทักษิณชินวัตรนี่พี่น้องประชาชนคนไทยลืมนะครับ
คือผมว่าหลายคนรู้ว่ามันคาดหวังอะไรนายกเศรษฐาไม่ได้ เพราะเจ้าของพรรคตัวจริงไม่ใช่เขา เมืองไทยเราฝันจะเห็นรัฐบาลที่ดี นายกรัฐมนตรีที่ดี หลายปีมาแล้วเราไม่เห็น
วันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ ผมก็ต้องบริหารความคาดหวังของพี่น้องประชาชนทุกคน อดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นหนึ่งในประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งผมก็เชื่อว่ามีความหวังดี ยืนยันครับว่าผมนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีและมีอำนาจในการตัดสินใจเต็มที่ภายใต้รัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยครับ
แน่นอนนะครับตอนนี้จักรวาลการเมืองก็วนรอบตัวคุณทักษิณ
ค่ะ อืม
ก็เป็นปฏิกิริยาที่หลากหลายนะครับแน่นอนคนที่คุ้นเคย
ค่ะ
ชาวพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่คนที่เคยรักเคยชอบคุณทักษิณเนี่ยก็ดีใจ
อืม
ที่คุณทักษิณได้กลับมาแผ่นดินเกิดของตัวเอง
ค่ะก็ไปต้อนรับกันเยอะที่เชียงใหม่
แต่อีกด้านหนึ่งก็แน่นอนฮะปฏิกิริยาความรู้สึกที่เอ๊ะอภิสิทธิ์ชนหรือเปล่าติดคุกหรือเปล่าเนี่ย
อืม อา
เป็นเหมือนกับ VIP ไหม
ค่ะ
หรือมันก็ไปเกิดก่อให้เกิดความรู้สึกเดิมๆในยุคที่เคยมีการต่อต้านคุณทักษิณก็เหมือนกับกลับปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม ค่ะวันนี้เราก็คงจะได้พูดคุยเรื่องนี้กันนะคะโดยเฉพาะกับฝั่งของสสเพื่อไทยด้วยอยู่กับคุณครูมานิตสังพุ่มสสจังหวัดสุรินทร์จากพรรคเพื่อไทยแล้วเดี๋ยวจะได้ต่อสายคุยกับคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่จากเพื่อไทยด้วยสวัสดีคุณครู
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับคุณเสถียรครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะ
คุณครูมานิต ประกาศตัวเองเลยนะว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณทักษิณเลยนะ
100% ครับ
ไม่ได้มีเหนียมอะไรเลยนะชัดเจน
ไม่ได้ไม่ต้องคิดเลย
ไม่คิดเลยนะฮะ
ไม่ได้คิดเลย
คือแต่ก็รับทราบกระแสดีไหมว่าคุณทักษิณก็จะเจอโจมตีเยอะในช่วงเวลานี้
เป็นธรรมดาอยู่แล้วของคนชื่อทักษิณชินวัตรขนาดท่านอยู่ที่ดูไบ ท่านบินไปประเทศนู้นประเทศนี้เมืองไทยก็มีข่าวท่านทุกวันผมก็แปลกใจนะ แต่ที่ว่าเมืองไทยจะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับท่านนะ
ก็มีตลอด
อืม
ก็มีตลอด
ค่ะ
ยิ่งกลับมายิ่งหนักเลยถูกไหม
คุณเสถียรไปดูว่าข่าวคุณท่านทักษิณเนี่ยไม่เคยหลุดไปจากเฟรมของสื่อเลย
อืม
แม้กระตัวไม่อยู่
แม้เจ้าตัวไม่อยู่ นะครับเคลื่อนไหวนิดนึงยิ่งกว่าปลาโลมาสมัยก่อนที่เขาว่าหนุนโลกไว้ตอนเราเด็กๆเราเข้าใจว่าโลกยังไม่กลมนะนั่นไง
อืม
มีปลาโลมาหรือสิ่งอะไรมันหนุนไว้เหมือนกับปลาเคลื่อนตัวนิดนึงโลกก็ กระเทือนไปมันเหมือนท่านทักษิณนะ
หนุนโลกไว้เลยเหรอ
ที่เราเข้าใจกันตอนผมเด็กๆ
คือกระเทือนนิดคือพลิกตัวนิดนึง
อืมอืม
พลิกตัวนิดหนึ่งกระเพื่อมครับ
กระเพื่อมเลย โอ้แต่เสียงกระเพื่อมมันก็มีทั้งชมทั้งด่านะเอาจริงๆนะ
กระเพื่อม ก็ คนชื่อทักษิณเนี่ยฮะคนชื่อทักษิณ
อืม
ทำไมไม่เห็นคนอื่นท่านชวลิตท่านชวน ท่านสมชาย
ค่ะ
อีกหลายหลายคนที่ยังเป็นนายกอยู่เมืองไทยวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีกระแสข่าวอะไรอ่ะ
อืม
ก็นั่นแหละคุณมาที่เขาต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมคนแต่ด่า
ผมจะสรุปให้ฟังท่านทักษิณนะ
คุณทักษิณ
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดตั้งแต่เป็นนายกมา แล้วก็เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านเป็นที่รักของชาวบ้านแล้วศรัทธาของตรงนี้มันเป็นศรัทธาเรื่องจริงที่มันยังไม่เจือจางเช่นโครงการต่างๆท่านทำไว้ไม่ว่าจะเป็นโครงการผมจะพูดเรื่องเก่านิดนึงครับแล้วผม
ครับ
ค่ะ
จะโยงให้เห็น30 บาทรักษาทุกโรคก็ดีหรือแม้กระทั่งว่าระบบการฟาสต์แท็กระบบราชการก็ดีการให้โอกาสคนหนุ่มคนสาวขึ้นไปการทำเงินเดือนให้กับข้าราชการปีหนึ่งสองขั้นการทำให้องค์กรครูเนี่ยผมเป็นครูมาก่อนเมื่อก่อนเนี่ย มีแต่เขาเรียกว่าไม่มีเงิน วิทยาฐานะ
ครับ
ก็ได้มีวิทยาฐานะเงินเดือนก็ปีหนึ่งสองครั้งเพื่อให้เทียบกับองค์กรเอกชนได้อะไรได้ต่างๆนะครับ
อืม
SME ก็ดี OTOP ก็ดี
อันนั้นอดีตไง
ค่ะ
ก็อดีตที่ผมกำลังจะพูดให้คุณเสถียรฟังในขณะที่นายกรัฐมนตรีคนก่อนหรือรัฐบาลก่อนๆเนี่ยไปปราศัยตอนที่ผมเป็นครูอยู่หรือผมเป็นเด็กอยู่
ครับ
ผมติดตามการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อืมอืม
ไปปราศัยหลังบนเวทีบ้างหลังบนเวทีหลังคารถ6 ล้อ10 ล้อเลยอะไรก็แล้วแต่จะทำนู่นจะทำนี่
ค่ะ
พอมาเป็นรัฐบาลก็ลืมหมด
อ๋อ
พอถึงยุบสภาหรือหมดวาระกลับลงไปหาเสียงก็ไปว่ากันใหม่โดยที่ว่าผลงานที่ไปปราศัยไว้นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แต่คุณทักษิณเคยทำได้หมด
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันด้วย
ใช่ไหมโครงการกองทุนหมู่บ้าน
อืม
นะครับ SML อย่างนี้
ค่ะ
จัดปั๊บปั๊บปั๊บไปกองทุนหมู่บ้าน
เออ เออ
มันก็ทำให้ มันลากตรงนี้มันยังติดอยู่แม้กระทั่งว่าตอนรัฐบาลประยุทธ์มาปฏิวัติยังเอาโครงการเหล่านี้เป็นโครงการประชารัฐ
อืม อ๋อ
คนก็โอเคประชารัฐก็ตังมาแต่ว่ามันมาจากรากของโครงการที่ท่านนายกทักษิณทำไว้ไง
แต่กลับมารอบนี้คนเหมือนไปรับน้อยลงไหมหรือแม้กระทั่งเชียงใหม่เนี่ยอย่างตอนเลือกตั้งคราวก่อนก็โดนตีไปตั้ง
อืม
7-8 เก้าอี้นะ
ครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วไหมฮะยุคสมัยเปลี่ยนไปคนความคิดเขาก็เปลี่ยนไปแล้ว
คือบรรยากาศทางการเมืองก็เป็นเรื่องปกติของอารมณ์ของคนวันนั้นเหมือนในกทมนี่คุณเสถียรอยู่ในกทมคุณเฟิร์นอยู่ในกทมวันหนึ่งพรรคพลังธรรมขึ้นมาประชาธิปัตย์เหลือคุณอภิสิทธิ์คนเดียว
ค่ะ
ครับ
พอตอนกลับมาพลังธรรมก็หายไป นะครับมันเป็นเขาเรียกว่ากระแสของไฟไหม้ฟาง
ขึ้นขึ้นลงลง
อืมอืม
ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าความเป็นพรรคที่มันเป็นอินเตอร์พรรคที่มันมีมาตรฐานวันหนึ่งเขาก็ปรับเข้ามาได้
เพื่อไทยเนี่ยเป็นอินเตอร์
อืม
ก็วันนี้ถือว่าเป็นพรรคใหญ่และเป็นพรรคที่มาตรฐานแม้กระทั่งว่าท่านนายกทักษิณโดนปฏิวัติไป
อืม
ท่านนายกปูโดนไปตั้งพรรคมานะครับ
ครับ
เออๆ
บริหารมาตั้งแต่ปี 44 จนวันนี้ปี 67 23 ปีความเป็น
ค่ะ
รากเหง้าของ DNA ของไทยรักไทยพลังประชาชนและมาเพื่อไทยยังไม่ได้จางหาย
ไม่จางหายเลย
ยังไม่ได้จางหาย
อย่างเชียงใหม่เนี่ยโดนเจาะไปโอ้โหเกือบหมดเลยนะรอบที่แล้ว
วันนั้นอาจจะใช่มันมีหลายปัจจัย
วันนี้คุณทักษิณกลับมาไม่ใช่แล้ว
คือคุณเสถียรการเลือกตั้งเนี่ยมันมีหลายปัจจัยน้องเฟิร์นหนึ่งเป็นตัวผู้สมัคร
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับบางทีก็ประมาทบางทีก็ทำงานไม่ทัน
อ๋อ
นะครับมันก็มีหลายองค์ประกอบ
ไม่เกี่ยวกับการข้ามขั้วเหรอคะ
อ๋อ
คือการข้ามขั้วมันยังมันไม่ได้เกี่ยวกันนะ
ตอนนั้นยังไม่ข้าม
อืม
มันยังไม่ข้ามแต่ว่าการเลือกตั้งนี่มันมีหลายปัจจัย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นผู้สมัครในพื้นที่
ใช่ครับในช่วงเขาเรียกว่าต้นทางกลางทางนี่ไม่เคยค่อยไปพบ
ครับ
ไม่ได้ไปสัมผัส ไม่ได้ไปพูดคุย
อืมอืม
แต่ความไม่ชัดเจนของเพื่อไทยไหมในช่วงนั้นว่าเฮ้ยตกลงไปอยู่กับลุงไหมอะไรยังไง
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่อะวันนั้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนไม่ได้ลังเล
แล้วคนไทยมันมีอย่างหนึ่งนะชอบลองของใหม่ก่อน
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นธรรมชาติทางการเมืองที่ผมดูมาอยาก
เออ
ครับ
ลอง นะครับมีช่วงหนึ่งพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตตอนนั้นก็ในอีสานก็เทกันมาเต็มพรรคชาติไทยก็เทมาเต็มอยากลองไงครับ
ครับ
ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันจะทำให้เขาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางการบริหารทางการเมืองหรือเปล่า
เราสลับไปนะฮะคุยกันหลากหลายมุมมองนะคุณมานิตเราต่อสายคุยกับอดีตสสเพื่อไทยนะครับคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อยู่ในสายนะครับคุณกุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเสถียร
ครับ
คุณเฟิร์นสวัสดีสสคุณมานิตและผู้ชมทางบ้านทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูมานิตอยู่ในรายการกับผมนะฮะตอนนี้
ค่ะกราบสวัสดีคุณมานิตด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในฐานะอดีตสสเพื่อไทยเนี่ย
คุณน้อง
ประเมินยังไงฮะคุณทักษิณกลับมารอบนี้ทำให้ ความ คึกคักหรือฐานเสียงต่างๆมันกลับมาเข้มข้นเหมือนเดิมไหมในสายตาคุณทัศนี
ก็กุ้งประเมินจากที่เห็นท่านกลับมาก็ยินดีที่ท่านกลับมา
ครับ
คุณเสถียรคะคนเราเนี่ยจากบ้านเกิดไปเมืองนอนไป10 กว่าปีจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราได้กลับมาเราแน่นอนเราจะกลับมาอยากกลับมาบ้านเกิดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นที่ท่านกลับมาเชียงใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ
ครับครับ
คนเราคิดถึงบ้านกลับมาบ้านก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยคุณว่านะคะ
อีกด้านหนึ่งก็คนจะคงจะคิดถึงการเมืองนะฮะว่าเพราะรอบที่แล้วก็โดนตีไป7 8 9 7 8 เก้าอี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ ดูจะมีผลไหมการกลับมาของตัวเป็นๆเลยนะที่ผ่านมาอาจจะมาวิดีโอคอลหรือได้ยินเสียงท่านมาแบบโทรศัพท์มา
ก็ตอนนี้ท่านก็เพิ่งกลับมานะคะแล้วก็ท่านก็อยู่ระหว่างตอนนี้การพักโทษอยู่
ครับ
นะคะก็ประเด็นทางการเมืองจากต่อนนี้ไปอ่ะกุ้งว่า มันยังอีกยาวอ่ะคุณเสถียรก็ยังขอรอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงท่านจะกลับมาลักษณะไหนท่านจะยังมาแบบมาเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองหรือเปล่าก็ยัง
ค่ะ
ครับ
ไม่มีความชัดเจนหรือว่าท่านจะกลับอยู่มาอยู่บ้านเลี้ยงหลานก็ยังไม่แน่แต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่ท่านมากับเชียงใหม่ผู้มองกับความเอาความรู้สึกใจเราอะนะคะ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
ไปใส่ใจว่า ท่าน17 ปีนะอยู่ต่างประเทศอะค่ะ
ครับ
ต้องกลับมาบ้านเกิดเป็นถ้าเป็นกุ้งนี่กลับมาได้แล้วก็ไปไหนเรายังอยากกลับมา
ต้องกลับบ้านเกิดก่อนทีนี้ส่วนคุณกุ้งเองเนี่ย
บ้านเกิดเราเลยใช่ค่ะ
ยังคิดว่ามีโอกาสจะได้เจอท่านอีกไหมฮะหรือจะมีการไปเคลียร์อะไรกันยังไงไหม
คือกุ้งกับท่านเนี่ยต้องเรียนกันก่อนนะคะเราไม่มีการผิดใจอะไรกันทั้งสิ้นนะคะกุ้งเคารพ
ครับ
ท่านเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรื่องเคลียร์มันก็คือการผิดใจคุณคนนี้ อันคุณเสถียรคะ
ครับครับ
ท่านกับกุ้งกุ้งก็เคารพท่านอย่างเดิมกุ้งก็คิดว่าในฐานะกุ้งเป็นคนเด็กกว่าท่านก็น่าจะให้ความเอ็นดูเหมือนเดิมอะค่ะ
อ่าแต่
ค่ะ คือมีข่าวว่าคุณกุ้งน้อยใจอะไรหรือเปล่าคะ
คือถ้าจะเรื่องน้อยใจมันคงไม่ใช่นะคะแต่เหตุที่กุ้งได้ต้องจำเป็นต้องเดินออกจากพรรคเพื่อไทยกุ้งได้ชี้แจงไปหลายครั้งมากเลยก็เกิดจากว่าคือเมื่อความคิดและอุดมการณ์หลักการที่เรามองมันต่างกันขึ้นมา
อ่า
อืม
แล้วถ้าการที่กุ้งเดินออกจากพรรคกุ้งว่ามันจะเป็นผลดีกับตัวกุ้งเองและกับพรรคด้วยนะคะเพราะเราต้องเข้าใจกุ้งวันนั้นกุ้งก็บอกว่ากุ้งเข้าใจในความจำเป็นที่พรรคต้องทำแต่กุ้งก็ต้องมีจุดที่กุ้งต้องรักษาจุดยืนของกุ้งไว้ด้วย
ครับ ครับ
ว่า
อืม
เรามีหลักการอย่างนี้
ครับ
แล้วพรรคก็บอกมีความจำเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ทางที่ดีออกที่สุดแล้วการที่เราจะไม่หมางใจกันเลยคือกุ้งเดินออกมาในฐานะที่พรรคก็ไม่ได้เดือดร้อนกุ้งไม่ได้เป็นสสกุ้ง
ครับ
ค่ะ
เป็นวันนั้นกุ้งเป็นแค่สมาชิกพรรค
ครับ
แค่สมาชิกลาออกจากพรรคกุ้งก็คิดว่าพรรคไม่ได้เดือดร้อนพรรคก็เป็นฝ่ายรัฐบาล
อ่า อ่า
นะคะ กุ้งเดินออกจากฝ่ายรัฐบาลนะมานะคะ
อืม ครับ
และฝ่ายรัฐบาลคงจะไม่เดือดร้อนที่กุ้งเดินออกมาแน่นอนค่ะ
ครับคุณกุ้งเคยบอกว่า จริงๆเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้ผูกขาดด้วยพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งถูกไหมฮะ เหมือนเป็นเมืองหลวงของฝ่ายประชาธิปไตยที่เคยได้ยิน
ยืนยันค่ะ ยังยืนยันคำพูดค่ะ
อ่า ฉะนั้นเพื่อไทยหรือคุณทักษิณจะไม่ใช่เจ้าของหรือจะถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วก็จะโอ้โหเชียงใหม่จะกลับมาเรื่องเพื่อไทยไม่ใช่อ่ะไม่ได้ผูกขาดขนาดนั้น
ไม่ค่ะกุ้งไม่คิดว่า พี่น้องในจังหวัดเชียงใหม่จะผูกขาดกับตัวบุคคลหรือพรรคการเมืองใดทั้งสิ้นนะคะ
อ่า
ถึงวันนี้นะคะแม้ว่าสสพรรคก้าวไกลถึงปักธงได้ใน7 เขตในจังหวัดเชียงใหม่หากในอนาคต ข้างหน้า จะมีการเลือกตั้งในปี 2570 ถ้า อุดมการณ์หรือนโยบายที่ก้าวไกลเสนอให้กับพี่น้องประชาชนไม่ตรงใจ กุ้งก็คิดว่า วันนั้นประชาชนก็พร้อมจะตัดสินอีกทีหนึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ได้จริงๆค่ะ
อ่า แต่เพื่อไทยที่มีปัญหาที่โดนเจาะไปเนี่ยก็คือยังไงก็คือข้ามขั้ว
ก็คือวันนั้นในปี 2566 เรายังไม่ได้ข้ามขั้วนะคะ
ครับ
อืมอืม
เราหาเสียงกุ้งคิดว่านโยบายพรรคเพื่อไทยก็แนวทางการปรับโครงสร้างพื้นฐานของการเมืองก็คล้ายๆก้าวไกลนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่วันนั้นน่ะในความชัดเจนเรา มันคือความไม่ชัดเจน
อ่า
จนทำให้พี่น้องประชาชนมีความ เคลือบแคลงสงสัยในวันนั้นเราก็ประกาศเหมือนกันวันนั้นเพื่อไทยเราก็ประกาศจุดยืนเหมือนกันว่าเราไม่เอาลุงไม่เอาพรรคการเมืองที่
ครับ อ่า อ่า
มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหาร
ครับ
กูมั่นใจว่า เราได้ประกาศอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อ่า
อืม
ทีนี้พอไม่ชัดเจนวันนั้นแค่ไม่ชัดเจนนะแต่วันนี้ข้ามเลย มันยิ่งแย่กว่าเดิมไหมฮะอย่างนี้
ก็คือหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยก็บอกว่า มีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อให้กับนโยบายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ค่ะกุ้งก็จะพยายามเข้าใจตรงนี้นะคะ
อ่า
ว่าเพื่อต้องการทำให้นโยบายให้พี่น้องประชาชนแต่ถึงวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะก็นโยบายก็ค่อนข้างยังไม่สามารถทำได้อาจจะสืบเนื่องจากว่า
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยยังไม่มีงบประมาณให้บริหารเลย
อืม
ครับ
นะคะก็อาจจะทำนโยบายด้านเศรษฐกิจได้ค่อนข้างยากแต่กุ้งอยากให้หันกลับมาดูนโยบายที่เราได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนในส่วนที่เราจะเริ่มตั้งไข่ทำให้สำเร็จให้เป็นไปแนวทางที่เราได้บอกไว้กับประชาชนว่าเราจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เราจะให้สสรมาจากการเลือกตั้งเพื่อร่างรัฐธรรมนูญอันนี้เราทำได้ค่ะ
อ่า
กุ้งยังจะไม่ถือว่าพรรคยังไม่จะไม่ทำนะคะแต่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
จะเงี่ยหูฟังว่าเราจะทำกันเมื่อไหร่
แต่ไอเนี่ยมันไม่ต้องใช้งบประมาณถูกไหมฮะมันไม่เหมือนพวกแจกเงินถูกไหมมันทำได้เลย ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
มันสามารถก้าวนับหนึ่งได้อะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักแป๊บเดียวนะฮะอย่าเพิ่งวางนะผมสลับมาที่คุณมานิต
อืม
คือ เพื่อไทยก็จะมีปัญหาเลยนะอย่างนี้มันจะมีคำอธิบายไหมเช่นว่ามีความจำเป็นต้องข้ามขั้วเนี่ยเชื่อว่าคนเชียงใหม่หรือคนทั่วๆไปจะเข้าใจไหม
คือวันนั้นเนี่ย คุณ <coughs> เสถียรนะครับ <coughs> บางโอกาสผมนั่งฟังผู้ใหญ่เขาพูดอยู่
ครับ
แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบเช็คข่าวจากข้างนอก มันมีสถานการณ์หลายสถานการณ์ สถานการณ์ของวุฒิสมาชิกนี่เป็นสถานการณ์ ที่สำคัญที่สุดในวันนั้น
อ๋อบีบบังคับเรา
มันเหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่ว่า เขามีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
อืม
ถ้าเราปล่อยให้ล่าช้าไปล่าช้าไปในเบื้องต้นจริงๆนี่ก็ให้คุณพิธาไปเดินสายแล้ว
อืม
อ่า
ใช่ไหมครับคุณชัยธวัฒน์ก็ไปเดินสาย ไปคุยกับสวคนนั้นคนนี้คนนู้นว่าจะโหวตให้ แต่พอท้ายที่สุดวันโหวตก็จริงๆแล้วก็ได้10คะแนนได้10 แต้ม
อืม
จาก 200กว่า
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่มีท่าทีว่า <coughs> ขอประทานไปวุฒิสมาชิกจะมาโหวตให้
ครับ
ทีนี้ถ้าปล่อยช้าขึ้นไปเกิดว่า มันเป็น มือที่3น่ะคืออีกพรรคหนึ่งเนี่ย
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลน่ะ มันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่
อืม
นะครับมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่
คือ หวังว่าคนจะเข้าใจนะความจำเป็นเหล่านี้
ผมไอ้เข้าใจหรือไม่เข้าใจผมเอาความจริงมาพูด
อ่า
อืม
ผมไม่ได้พูดให้เข้าใจ
ค่ะ
อ่า
แต่ผมเอาความจริงมาพูดเพราะรัฐธรรมนูญให้มีวุฒิสมาชิก
ครับ
ก็เหมือนกับคุณเศรษฐานี่ถ้าวุฒิสมาชิกไม่โหวตให้วันนั้นก็ไม่ได้เป็นนายก
อ่ามันถูกบังคับด้วยกฎหมาย
ถูกไหมครับ ครับรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ไงครับ
ไม่มีทางอื่นกว่านั้น
ไม่มีทางนอกจากก็รอไปก็รัฐบาลไม่มีนายกไม่ใช่รัฐบาลประเทศ
ครับ
ค่ะ
นี้มีแต่สส
เออ
ไม่มีนายกถ้าเกิดว่า เอาผมพูดตรงไปตรงมาเกิดว่าสายลุง
ครับ
มีคนใดคนหนึ่งเสนอขึ้นมาว่า
อืมอืม
ผมจะเป็นนายก
ค่ะ
แล้วก็มาโหวตในสภา แล้วมันเกินกึ่งหนึ่งของเสียงในสภาเลยครับ เขาก็เป็นนายกไปจัดตั้งรัฐบาล
เออ อันนี้คือเสร็จลุงเลยใส่พานให้ลุงเลย
ก็เสร็จทันทีเลย
อ่า
อ๋อ
ทีนี้คนสังคมอาจจะมองว่าเป็นเสียงข้างน้อยหรืออะไรผมก็ไม่รู้แต่
แต่เขาทำได้
เขาทำได้เมื่อ
อ่า
อืมอืม
เป็นนายกแล้วเนี่ยอย่างอื่นนี่อาจจะง่ายนะครับสำหรับประเทศนี้
เอ้ยแต่อย่างนี้แต่เราก็ไปจับมือกับฝั่งลุงอยู่ดีนะคะ
ผมไม่รู้ในวันนั้นเพราะเหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิด
อืม อ๋อ
อ่า
แต่ถามว่าโอกาสมันทำได้ไหมโอกาสมันทำได้
ครับครับสลับไปที่คุณกุ้งคำอธิบายอย่างนี้ชาวบ้านจะเข้าใจไหมในฐานะที่อยู่ในพื้นที่นะ มันคงมีคำอธิบายทำนองนี้อ่ะ เออพอเข้าใจได้ไหม
<laughs> ก็คือมันเป็นคำอธิบายได้นะคะคือเราอธิบายอะไรเราก็อธิบายได้อะค่ะ
ได้หมดแหละ
ได้หมดแหละค่ะคือในวันนั้นมันก็คือมาการมองต่างมุมกุ้งไม่ได้บอกว่าสสครูมณิตมองยังไงนะคะเพราะกุ้งก็เคารพครูมณิตเสมออยู่ในสภาชุดที่แล้วกรุณาเอ็นดูกุ้งให้คำแนะนำกุ้งเสมอ
ครับ เออ
นะคะแต่ว่าในมุมมองของกุ้งและพี่น้องประชาชนในจังหวัดอีกหลายคนนะคะมันก็กลับมามองว่าถ้าเรายืนแข็งอ่ะ จับมือกันไว้ก่อน นะคะโหวตเลือก ฝ่ายประชาธิปไตยไปก่อนสวเขาไม่โหวตให้เราก็โหวตไปถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีอุบัติเหตุที่ว่าจะมีมือที่สามเข้ามาแล้วจับพวกจัดตั้งเป็นรัฐบาลให้สวโหวตให้แต่เราพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเราจับมือกันไว้เรา24ล้านเสียง
อ่า ครับ
เราที่นั่งแทบจะ เราเกินครึ่งในสภาต่อให้เขาจับมือกันได้เป็นรัฐบาลเขาก็อยู่ไม่ได้งบประมาณเขาไม่ผ่านเขาก็อยู่ไม่ได้
อืม
ค่ะ
แต่เราก็อาจบอกว่าโรคแทรกซ้อนมันก็เป็นเหมือนกับเหตุการณ์ในอนาคตอะค่ะเพราะโรคแทรกซ้อนที่ยังไม่เกิด
ครับ อ่า ครับ
เราต่างคนต่างมองสิ่งที่ยังไม่เกิดทั้งนั้นแต่ว่าภาวะที่
ครับ
อืม
กดดันอะมันจะกลับไปอยู่คณะสวเลยนะคะว่าคุณก็บอกเสมอไอ้250คุณบอกแม้คุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่คุณก็จะทำให้กับประชาชน
ครับ
แล้วมันก็จะแสดงออกเองคือพี่น้องก็ต้องไปกดดัน ความกดดันไปอยู่ที่เขาเองเพราะว่าการเลือกตั้งมันแสดงออกมาแล้วอะ ว่าเขาต้องการให้พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลกันจับมือตั้งรัฐบาลตั้ง24
อ่า
ล้านเสียง
ครับ
มันก็อธิบายด้วยตัวเลขแล้วอะค่ะ
ครับครับเพราะฉะนั้นจุดยืนคุณกุ้งก็ชัดเจนหลังจากนี้เดี๋ยวถามหน่อยฮะตอนนี้ก็คือไม่ได้ลงในนามก้าวไกลนะฮะนายกอบจเชียงใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชัดเจนแล้วนะฮะทางการนะฮะ
ชัดเจนค่ะชัดทางการค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยไม่กลับไปอยู่แล้ว
คือกุ้งบอกไงคะว่าแบบกุ้งเคารพเพื่อไทยวันออกทั้งน้ำตานะคะเพราะว่ากุ้งไม่อยากเปลี่ยนพรรคจริงๆก็แต่ว่าเมื่อมีเมื่อ หลักการเมื่อเราแค่เรากลับเข้าไปมันก็อาจจะมีหลักการที่มันไม่ตรงกัน
ค่ะ
อ่า
แล้วมันก็จะทำให้ความไม่สบายใจเกิดขึ้นทั้งในพรรคและตัวกุ้งเองแต่ถ้ากุ้งออกมาอย่างเงี้ยอยู่ฐานะประชาชนนะคะ ก็ยังให้กำลังใจนะคะในให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลที่กับแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าสสในพรรค เพื่อไทยหลายๆคนก็เป็นคนที่กุ้งเคารพรักก็โดยเฉพาะครูมณิษฐ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นสสที่กุ้งเคารพ
ครับครับ
รักที่สุดคนหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ
อ่ะ เอาละคุณไม่มีอะไรอยากจะบอกคุณกุ้งไหมอ่ะสั้นๆ
คือเขาเป็นน้อง น้องรักผมเลยในกุ้งเนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
โอ้โธ
เข้าใจนะเวลาเขาออกเดินจากพรรคไปเข้าใจ
คุยกันนี่มากรุงเทพเมื่อไหร่ขอให้เขาโทรมา
อ่า
ก็จะชวนกันไปกินข้าวแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนกัน
แต่ความคิดไม่ตรงกันนะมุมมองไม่ตรงกัน
ไอ้มุมมองบางมุมอะไรที่มันไม่ตรงกันก็เก็บไว้ก่อน
อ่า
เอาที่มันตรงกัน
ค่ะ
เอาที่มันตรงกัน
<laughs> เออเออเออ
ใช่ไหมฮะ มันเราต้องแสวงหาจุดร่วมที่มันตรงกัน
ครับครับได้ครับอ่ะคุณกุ้ง
ก็เป็นน้องรักเลยแหละกุ้งเนี่ย
ได้ครับมีอะไรสั้นๆนะจะบอกคุณครูมานิตหรือบอกทางเพื่อไทยยังไงไหมฮะ
ก็ ทั้ง ครูมานิตนะคะก็ยังเป็น พี่สสที่กุ้งเคารพไปกรุงเทพบางครั้งกุ้งก็โทรหาครูมานิตบอกครูมานิตว่าออกมาเลี้ยงข้าวคนตกงานหน่อยสินะคะก็ยังเคารพรักเหมือนเดิมแล้วก็
เออ
จากใจจริงๆคือกุ้งออกจากเพื่อไทยมาไม่ได้มีความเกลียดชังหรืออะไรพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยเลยพยายามเข้าใจในมุมมองแต่ละบทบาทที่เขาจะต้องดำเนินการต่อไปให้ได้เพียงแต่ว่า
ครับ
มันไม่ตรงกันเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วอยากจะที่เราจะบอกไปคือเสียงที่กุ้งสะท้อนมามันก็คือเสียงพี่น้องประชาชนด้วย นะคะนอกจากที่ต้องการเพื่อไทยนอกจากเปลี่ยนแปลงในด้าน เศรษฐกิจให้อยู่ดีกินดีแล้วในเรื่องโครงสร้างประเทศ ชาวเชียงใหม่ก็ยังอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันต้องเดินไปด้วยกันนะคะ
ครับ ครับครับ
ถ้าโครงสร้างของประเทศดีเศรษฐกิจมันก็จะดีค่ะ
ครับได้ครับอ่ะเข้าใจตรงนี้ก่อนนะขอบคุณนะครับคุณกุ้งครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ครับ
ค่ะ
มณิษฐ์ค่ะท่านพิธีกรทั้งสองท่านและท่านผู้ชมขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณนะครับนี่ฮะก็เป็นอย่างน้อยนะนี่คนในข้างในเองนะก็ยังรับไม่ได้นะกับจุดยืนบางอย่างของเพื่อไทย
คือไอ้นี่เราก็ต้องยอมรับในความคิดของเขา
อืม
ครับ
เพราะกุ้งนี่เขาก็เป็นคนที่ไฟแรงอยู่
อ่า
นะครับตอนอยู่ในสภาเนี่ยเขาก็แลกเปลี่ยนความคิดกับผมอยู่เรื่อย
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยบางทีต้องอธิบายเขาว่ากุ้งบางครั้งอะโลกนี้มันไม่ได้สวยไปทุกอย่างหรอก
ครับ
มันไม่ได้ดังใจไปทุกอย่างแม้กระทั่งว่าหลังเลือกตั้ง
อ่า
เขาก็โทรมาว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกันหน่อยดีเขาตกงาน
อ่า
หัวหน้าก็เรียกผมเดี๋ยวหัวหน้าเป็นไงผมก็ไปกินข้าวก็อธิบายความให้เขาฟัง
เออ ครับ
ว่า บางเรื่องบางราวอ่ะ สิ่งที่เราคิดอ่ะมันอาจจะไม่ใช่
ครับ
สิ่งที่ใช่บางทีเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เราคิด
อืม
อ่า
นะเพราะเที่ยวที่แล้วเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาหวังแลนสไลด์มาก
ค่ะ
ครับ
เขาหวังว่าจะเป็นแลนสไลด์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ลุงตู่บริหารประเทศมา 8-9 ปี
ครับ
เขาคิดว่าสิ่งต่างๆนั้น พี่น้องประชาชนเนี่ยคงจะให้กลับมาที่เพื่อไทย แต่บังเอิญเราก็ต้องยอมรับมีพรรคก้าวไกลมาซึ่งมีแนว
แซงเลยคราวนี้
นโยบาย แล้วก็เป็นคนหนุ่ม
ครับ
อืมอืม
นะครับสังคมก็เลย ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยก่อนมันจะมาพลิกกลับเมื่อก่อนเลือกตั้ง7 วัน
ค่ะ
อ่า
นะฮะคะแนนก็เลยเทไปที่ก้าวไกล
ครับ
อืม
นะครับตอนนั้นผมคิดว่าเที่ยวนี้จะเป็นอีกเที่ยวหนึ่งเสมือนกับการเลือกตั้งปี 48 ที่ท่านนายกทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย
อืมอืม
ครับครับ
ที่เราได้มา377 เสียง
อ่า
ค่ะ
เป็นรัฐบาลพรรคเดียวอ่ะ
อ่าก็คือก้าวไกลที่แรงเหมือนวันนี้เหมือน
เออ
ใช่และผมคิดว่าเที่ยวนี้
กัน
ก็อีกเป็นเที่ยวหนึ่งที่แลนสไลด์อ่ะแต่ปรากฏ
ครับ
อืม
ว่าพอผลการเลือกตั้งมาออกมาอย่างนี้มันก็ไม่ได้แลนสไลด์
ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนที่สุดเราก็ต้องหาโอกาสที่จะ มาบริหารประเทศเพื่อพิสูจน์
อ่า
นะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสดังที่เป็น
ครับ
DNA ของพรรคไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยวันนี้
ครับ ครับเอาละฮะติดตามดูกันต่อ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะคุณทักษิณจะกลับมาสร้างอะไรได้เพื่อไทยบ้างเดี๋ยวไว้ว่ากันไว้มีโอกาสเชิญมาคุยนะครับคุณวณิช
ครับ ได้ครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับ
ะ
บ
ขอบคุณครับ